ฮัลโหลทุกคน อรุณสวัสดิ์สวัสดียามสายทุกคน วันนี้มาเกี่ยวหญ้าให้วัว กลางทุ่งนานะทุกคนกลางทุ่งนาเลย ทุ่งนาเขียวชอุ่ม ทุ่งนาเป็นสีทอง อีกสักหน่อยนะ จะได้เห็นตอนนี้ทุ่งนาเป็นสีเขียวอยู่จ้า ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวได้อาหารวัวกันหรือยังจ๊ะ นะ ทุกคนหญ้างามมาก จนลุงแก๊สกระตาเหลียวอ้อนอ้อนอ้อนบอกพา พามาเกี่ยวหญ้าหน่อย มันงามจริงๆทุกคน วันนี้วัวที่บ้านหมอมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็นสิบสี่ตัวแล้ว เจ้าสิงโต นี่ทุกคนหญ้างามมาก นี่ก็อาวุธ มาเกี่ยหญ้าช่วย อ่าบ้านเฮาเอิ้นหยังล่ะ มาขาดหญ้าบ่ มากวดหญ้าเออมามามาตอมหญ้าให้ นะทุกคนรวงข้าวสวยมากเลยทุกคน สวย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  ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพด้วย ดูแลสุขภาพด้วยนะ ทั้งน้องวัว อ่า ทุกสัตว์เลย น้องหมาน้องแมว หลายๆบ้าน แล้วก็สุขภาพเจ้าของวัวด้วยนะ สุขภาพเจ้าของสัตว์ด้วย นู่นลุงแกกำลังมาเอาหญ้า อันนี้หมอรวมหญ้าไว้ให้ นะ หลายๆบ้านก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะทุกคน อ่า ได้ข่าวว่าราคาข้าวใหม่เปิดแถวบ้านหมอนะ อ่า ที่ที่ แอล เอ เนี่ย ที่ร้อยเอ็ดเนี่ย สิบ สิบเอ็ดบาทแล้วนะทุกคน สิบเอ็ดบาทแล้วก็ ขอให้มันหมานเด้อทุกคนมันหมานมันข้าวมันน้ำมันปลา เอ่อข้าวใหม่ปลามันนะทุกคนแล้วก็ให้อีกได้อีกสองเด้งสามเด้งคือ ขอให้ราคาวัวปังๆนะ ขอให้ราคาวัวขึ้น นะ ลุงแก๊สมาแล้ว สุดยอดเลย ขอบคุณลุงแก๊สตาเหลียว สุดยอดนะ ทุกคนมันหมานเด้อเกี่ยวเข่ามันหมานเด้ออ่ามันเข่ามันน้ำ เออมันทุกอย่างมื้อนี้กับวันที่หนึ่งเด้ลุงแก๊สซื้อหวยไป โอ้ ขอให้เฮงรวยถูกหวยกันทุกคนนะจ๊ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะ รวยทุกคนนะทุกคน รวยอยู่แล้วแหละ เอฟ ซี หมอทุกคนรวยอยู่แล้ว รวย รวยน้ำใจ รวยความดี รวยสุขภาพที่ดี แล้วก็ อ่า หลายบ้าน แม่วัวรอคลอดหลายบ้านนะ ขอให้คลอดปลอดภัยทั้งแม่และลูก แล้วก็โชคดีอีกหลายๆเด้งให้ได้ลูกตัวเมียนะจ๊ะ ปั้นต่อ ปั้นต่อ มาปั้นวัวให้เป็นดาว แล้วก็หลายๆบ้าน อ่า งงสงสัยก็ถามหมอมา หมอก็ตอบไปตามช่องทางที่เราติดต่อกันนั่นแหละนะ ทุกคน แล้วก็ แม่ใกล้คลอดระวังดีๆ ส่วนแม่หลังคลอดก็เข้าโปรแกรมแม่หลังคลอดได้เลยอ่าทั้งแม่และลูกนะ เพื่อที่จะดูแลสุขภาพให้แม่วัวแข็งแรงมดลูกเข้าอู่ แล้วก็ประสิทธิภาพอ่าระบบ ข้างในระบบสืบพันธุ์แข็งแรง แล้วก็ ทำให้ท้องได้ทุกปีกำไรทวีคูณนะทุกคนอ่ะอย่าลืมเราเลี้ยงวัวแล้วก็ต้องการให้มันท้องนะ ถ้าอยากได้ผลผลิตที่ดีๆเราก็ต้องดูแลบำรุงรักษา นะ การรักษามันเป็นสิ่งสุดท้ายที่อยากจะให้ทุกคนทำแต่การบำรุงหรือการป้องกันเราสามารถทำให้มันได้เลย การรักษามันจะยากกว่า นะทุกคนหมอจะย้ำเสมอว่าป้องกันมันจะง่ายกว่ารักษา แต่ถ้ามันเจ็บมันไข้มันป่วย เราก็ต้องรีบดูแลเอาใจใส่ทุกคน เป็นไงทุกคนต้นข้าวสวยมาก หญ้าก็งามใช่ไหมตาลุงแก๊ด หญ้าก็งามลุงแก๊ดบอกอื้อว่าสั่นปวดนะ อู้สวยงามมากเลยทุกคน ช่วงนี้น่าจะประมาณ เกือบเกือบเก้าโมงเช้าแล้วนะทุกคนดูลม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  อันนี้หมออาจจะงงหน่อยนะหมอซูมเข้าซูมออก อ่า ลมลม นะทุกคนอย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมการบำรุงดูแล อ่าของช่วงลูกวัวหนึ่งตัว อ่า มีความจำเป็นและสำคัญมากกับกับลูกวัวหนึ่งตัวกับการใช้อายุกี่ปีไม่รู้แหละบางคนก็เลี้ยงจนจนนู่นแหละได้ลูกสี่ห้าหกตัวบางคนก็เป็นสิบตัว อ่าอย่างวัวบ้านตาเหลียวเนี่ยอย่างวัวของตาเหลียวที่เคยเลี้ยงเนี่ยอ่าสูงสุดได้ลูกยี่สิบสี่ตัว อ่าแถวบ้านเขาเรียกว่าสุดลูกเลยทุกคนเลี้ยงจนสุดลูกอ่ะ เอออยู่อยู่จนเป็นอ่าวัวสาวจนท้องจนไม่ท้องอ่ะทุกคนได้ลูกยี่สิบสี่ตัวสุดยอดไหมอยู่กับเรากี่ปีอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นการตั้งต้นการบำรุง ตั้งแต่แรกเกิดอ่าวัวเล็กวัวหนุ่มวัวสาวรวมไปถึงระยะอุ้มท้องเลี้ยงลูกมีความสำคัญและจำเป็น อ่าเมื่อก่อนอาจจะเลี้ยงแบบบ้านๆแต่ตอนนี้เราอยากได้วัวที่สวยงามวัวที่สุขภาพดีวัวที่แข็งแรงวัวที่สามารถดึงศักยภาพสายพันธุกรรมนั้นๆออกมาใช้ให้ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องดูแล ให้ ให้อ่าบำรุง มากกว่าที่เคยเลี้ยงมาเมื่ออดีตนะทุกคนแล้วก็หลายๆบ้านหลายๆที่ก็เลี้ยงแบบเป็น unit farm แล้วอ่าฝูงใหญ่ขึ้นอ่าไม่ใช่เลี้ยงแบบใต้ถุนบ้านแล้วเลี้ยงแบบเป็นฟาร์มอ่าเพราะฉะนั้นการดูแลบำรุงเอาใจใส่ก็เป็นจุดที่สำคัญมากๆซึ่งก็มีขายทั่วๆไปนั่นแหละทุกคนอ่าใครจะใช้อ่าของใครที่ไหนอ่าก็ ยินดี ที่ทุกคนยังห่วงใยใส่ใจที่จะบำรุงใช้ของใครก็ได้นะทุกคน อ่าใช้ของใครก็ได้อ่าใช้ของหมอก็ขอบคุณมากอ่าหมอก็ยินดีให้คำแนะนำและปรึกษานะทุกคนใครสนใจยังไงก็ทักมาเพราะหมอเชื่อว่าการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันอ่าเป็นสิ่งสำคัญนะทุกคนจะเป็นมือใหม่มือเก่ามือเก๋าอ่าก็ยินดีแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะ อ่าสุดท้ายนะทุกคนขอให้มันหมานเด้อเกี่ยวเข่าไหมให้ได้มันหมานให้ได้เยอะๆอ่าราคาปังๆให้ราคาขึ้นอ่าแล้วก็เอ่อเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะทุกคนขอให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกบ้านเลยอ่าตอนนี้หมอก็ลุ้นอยู่ว่า อ่า วัว จะขึ้นราคาไหมหลังปีใหม่นะทุกคนยังไงก็อดทนนะยังไงเลี้ยงวัวยังไงก็ได้กำไรอยู่แล้วแหละกำไรหลายๆด้านนะอ่าสุดท้ายดูแลสุขภาพนะทุกคน ดูแลสุขภาพนะจ๊ะ Take care yourself นะเจอกันคลิปหน้าจ้า